เมื่อพูดถึงการพัฒนาอะไรก็ตามแต่ไม่เว้นแม้แต่แวดวงของห้องสมุดนะคะ ที่เริ่มอยากจะสร้างสรรค์ให้เกิดนวัตกรรมห้องสมุดขึ้นมาด้วย วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักนวัตกรรมห้องสมุดกันให้มากขึ้นค่ะ นวัตกรรมห้องสมุดเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงให้ห้องสมุดน่าเข้าไปใช้บริการมากกว่าห้องสมุดแบบเดิมๆนั่นเองค่ะ โดยอาจจะมีการเพิ่มกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้าไปด้วย เพื่อสร้างจุดต่างของตัวเองให้สามารถอยู่รอดได้ในอนาคตค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ห้องสมุดเนี่ยก็เน้นให้ผู้คนเข้าถึงหนังสือและให้บริการพื้นที่เงียบๆสำหรับอ่านหนังสือ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยห้องสมุดหลายแห่งได้เปลี่ยนแปลงบทบาทไปแล้วค่ะ ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี รวมทั้งสนับสนุนด้านนวัตกรรม และการเป็นผู้ประกอบการอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยมีตัวอย่างนวัตกรรมของห้องสมุดทั่วโลกที่น่าสนใจ 3 แห่งค่ะ มาให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกเลยเนี่ยก็คือห้องสมุดประชาชนเมซ่าประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อมองดูเผินๆเนี่ยที่นี่อาจจะไม่ได้ดูแตกต่างจากห้องสมุดทั่วๆไปนะคะ แต่บริการพิเศษที่ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนใครเนี่ยก็คือมี THINKspot ค่ะ หรือว่าพื้นที่ที่ผู้ใช้บริการเดินเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถค้นหาสิ่งใหม่ๆ ที่อยากจะทำและก็ลงมือทำขึ้นมาจริงๆ ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ห้องสมุดเตรียมไว้ให้ ซึ่งภายใน THINKspot เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น กล้องถ่ายภาพและกล้องถ่ายวิดีโอดิจิทัล ฉากเขียวสำหรับถ่ายทำงานวิดีโอ จักรเย็บผ้า เครื่องพิมพ์ 3 มิติ มีคอมพิวเตอร์โฮโลกราฟิก และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ และที่ต่อมาก็คือห้องสมุดรัฐควีนส์แลนด์ในประเทศออสเตรเลียค่ะ ความโดดเด่นของที่นี่อยู่ที่ TheEdge ซึ่งเป็นพื้นที่แห่งนวัตกรรมและความสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปะ และการประกอบธุรกิจ ซึ่งภายในก็จะแบ่งออกเป็นห้องแลบ 3 ห้องค่ะ ได้แก่ห้องที่ 1 ให้บริการสำหรับพัฒนางานสร้างสรรค์ของมืออาชีพ ห้องที่2เนี่ยจะเป็น co-working space รองรับการทำโครงงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะ ได้มากกว่า 40 คนเลยค่ะ และห้องที่ 3 เป็นห้องแลบสำหรับผลิตงานเพลงและงานภาพยนตร์ ดังนั้นนะคะ ห้องสมุดรัฐควีนส์แลนด์เนี่ยจึงเหมือนเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญระหว่างระบบสารสนเทศ การศึกษา และธุรกิจในท้องถิ่น ที่สุดท้ายนะคะก็คือ MakerSpaceCreativeHub ในเมืองแบรมป์ตัน ที่นี่เป็น Makerspace ในห้องสมุดแห่งแรกของประเทศแคนาดาค่ะ ซึ่งเนื้อหากิจกรรมของที่นี่นะคะ ก็มีหลายระดับเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่การสร้างแรงบันดาลใจ การเรียนรู้และการทำงานแบบร่วมมือกัน การเตรียมความพร้อมไปสู่การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจด้วย นอกจากนี้นะคะ ผู้ใช้บริการเนี่ยยังสามารถเล่นสนุกกับหุ่นยนต์ รวมทั้งทดลองสร้างผลิตภัณฑ์ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติ ไปจนถึงการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยค่ะ และความคาดหวังของโครงการนี้นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มขีดความสามารถค่ะ ให้กับกลุ่มเยาวชน ให้กลายเป็นผู้ประกอบการนะคะ ที่มีความรู้ในการสร้างนวัตกรรมด้วยนั่นเองค่ะ ในต่างประเทศนะคะก็มี Maker Space ในห้องสมุดหลายแห่งเลยนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีความพร้อม เพื่อที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ นั่นเองค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยเราค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไทยเราเองก็มี Maker Space ที่โดดเด่นอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Fab Cafe และ Enjoy Maker Space ก็น่าคิดนะคะว่าห้องสมุดที่ถือว่าเป็นหน้าด่านสำคัญนะคะ ในการเปิดรับข้อมูล การเปลี่ยนแปลง ความก้าวหน้า และนวัตกรรมใหม่ๆ จากภายนอก แต่ทำไมบทบาทการเป็นพื้นที่สร้างสรรค์นวัตกรรมกลับไม่เด่นชัดเท่าไหร่นักสำหรับความสนใจเรื่อง Maker ดูจะคึกคักมากกว่าวงการห้องสมุดซะอีกค่ะ เห็นได้จากการจัดงาน Bangkok Mini Maker Fair ที่จัดขึ้นครั้งแรกเลยเนี่ยในปี 2559 และขยับเป็นงาน Bangkok Maker Fair ในเวลาไม่นานค่ะ นี่ก็นับว่าเป็นงานประจำปีนะคะ ของบรรดาเหล่า Maker ในประเทศไทยค่ะ ที่จะได้มาจัดแสดงผลงานการประดิษฐ์คิดค้นกันอย่างคึกคักนะคะ และก็นำเสนอนวัตกรรมที่น่าสนใจอีกด้วยค่ะ สาระน่ารู้เรื่องพื้นที่สาธารณะเพื่อการเรียนรู้ และห้องสมุดกับการเปลี่ยนแปลงสังคม ยังมีอีกมากมายที่รอให้ทุกคนไปค้นหาในเว็บไซต์ TheKOMMON ค่ะ